ปิดท้ายด้วยเรื่องของเทนนิสนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์อายุ สามสิบห้า เป็นมือ ห้า ของโลกและหลายคนบอกว่ามีลุ้นเป็นมือหนึ่งเพราะเขามีคติที่ดีแข่งแล้วพักมาวันนี้แข่งแล้วฝืนนี่พังนะครับแข่งอายุเยอะพักนิดหนึ่งแล้วมาวันนี้เฟเดอเรอร์อายุ สามสิบห้า เจอคู่แข่งครับคุณผู้ชมครับในรอบ สิบหก คนสุดท้ายเป็นชาวเยอรมันอาจจะเป็นเจ้าถิ่นแต่เขาคนนั้นอายุ สามสิบเก้า อ่ะ สามสิบห้า เจอ สามสิบเก้า ซึ่งถือว่าอายุเยอะมากอายุเป็นแค่ตัวเลขจริงๆครับแล้วก็ สนุกมากด้วย โรเจอร์เฟเดอเรอร์คุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ได้ตีมาสองเดือนนะครับเจอกับทางด้านทอมมี่ฮาร์สครับคนหมวกขาวกางเกงขาวเนี่ยอายุ สามสิบเก้า สองคนอายุรวมกันเนี่ยเจ็ดสิบสี่นะฮะเขาบอกมากที่สุดในรอบเกือบสามสิบห้าปีเซตแรกเฟเดอเรอร์คนนี้ชนะนะครับนำหนึ่งต่อศูนย์ ก็ฮาร์สนี่มือสามร้อยสองของโลกนะครับก็ได้พลังเชียร์จากเนี่ยแหละฮะคนในเยอรมันนะครับและลูกนี้โอ้โหดวงดีโดนเน็ตเป็นใจจัดไปเสมอกันแล้วที่หนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับเซตตัดสินครับฮาร์สในวัย สามสิบเก้า นะครับ ปรากฏว่าฮีช็อกโลกครับชนะทางด้านของโรเจอร์เฟเดอเรอร์ไปได้นะครับก็ทำให้ฮาร์สนั้นเข้าไปสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับก็นี่แหละครับกีฬาเดี๋ยวนี้สามารถเล่นได้จนอายุเกือบสี่สิบแต่ว่าต้องแข่ง and พักไม่ใช่แข่งแล้วฝืนพรุ่งนี้เวลานี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆกลับมาเจอกันใหม่